Please welcome Executive 3-Star Diamond Director and Million Dollar Club member.
นายแพทย์สุเมธ มหาด
ดีใจครับทุกท่านครับที่ได้มาห้องนี้ เพราะว่าความรู้ที่เราได้คุยกันวันนี้ครับ เราทุกท่านสามารถไปประยุกต์ใช้ เพื่อดูแลตัวเอง ดูแลคนที่เรารัก ให้ได้รับโอกาสในการที่จะสร้างสุขภาพที่ดี วันนี้USANA เปิดตัวสินค้าตัวใหม่อะครับเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ มุ่งเน้นที่จะดูแลเรื่องภูมิคุ้มกัน อันดับแรกเรามาดูก่อนว่าร่างกายเราจะแข็งแรงสมบูรณ์ มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือเราต้องกินอาหารให้เพียงพอ ครบหมู่ 5 หมู่อะครับเป็นหลักนะต้องสะอาดปลอดภัยไม่ปนเปื้อน หลักๆก็คือว่ากินผักผลไม้สักครึ่งจาน ให้หลากหลายสีสันหน่อยเขียวแดงเหลืองม่วงขาว อย่าไปมุ่งเน้นแต่สีใดสีหนึ่งต้องไม่ปนเปื้อนครับ ต้องมั่นใจว่าไม่มียาฆ่าแมลงหรือสารปนเปื้อนในผักผลไม้นั้นๆล้างให้ดีก็แล้วกันสองก็คือว่าออกกำลังกายด้วยนะครับ ต้องหาเวลานะจะขึ้นลิฟต์ก็เปลี่ยนเป็นเดินบันไดก็แล้วกันนะครับ อาทิตย์หนึ่งสัก4-5 วัน วันหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงจะโอเคมาก แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอทุกท่าน วันหนึ่งสัก7 ชั่วโมง อย่าเครียด แล้วที่สำคัญมากครับ พยายามหลีกเลี่ยงจาก สารมลภาวะมลพิษทั้งหลาย ควันบุหรี่เหล้านะฮะเรียกว่าทำ4อง่ายๆก็คืออาหารออกกำลังกายอารมณ์แล้วก็หลีกเลี่ยงอบายมุขและมลภาวะนะครับ เพราะจริงๆในชีวิตประจำวันของคนเรานะฮะ เชื้อโรคเดี๋ยวนี้มาไม่บอกไม่กล่าวแล้วเนาะเชื้อโรคมันมาทางไหนครับ มากับเครื่องบิน อีโบลาอยู่ทางนู้นบ้านเราไข้หวัดใหญ่กลายพันธุ์อยู่ทางนู้นมันบินมาหาเรา เราไปนอนตามโรงแรมไปในที่สาธารณะทั้งหลาย ห้างสรรพสินค้า รถไฟฟ้า สื่อสารมวลชนทั้งหลาย เรามีโอกาสจะได้รับเชื้อโรค แสงแดดสารเคมีตกค้าง แล้วก็มลพิษทั้งหลายที่เราจะต้อง ดูแล จริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยครับมีระบบที่จะ protect ดูแลตัวเองในการที่จะปกป้องตัวเอง อยู่สม่ำเสมอทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วล่ะครับ หลักๆมี 3 กลุ่ม 3 อันในนั้นเป็นขบวนการปกป้องเรา ก็คือขบวนการในการที่จะขับของเสียออกเขาเรียก detoxification detox ที่เรารู้จักกัน เหมือนเรากินอาหารเข้าไปทำงานออกฤทธิ์เราก็ต้องฉี่ต้องอึต้องออกทางเดินหายใจต้องเหงื่อออกอย่างเงี้ยเป็นต้น ในเซลล์ก็มีเช่นกันครับ โดยเฉพาะตับเขาจะต้องดีท็อกสารออก ดังนั้นเห็นว่าใครก็ตามเป็นโรคตับ ก็จะเกิดปัญหาเรื่องของการขบวนการขับสารพิษออกมาได้ไม่ดี ก็จะเกิดผลเสียต่อภูมิคุ้มกันและร่างกายระยะยาว แต่วันนี้จะพูด2ระบบหลักๆ ก็คือเรื่องของ ระบบปกป้องร่างกายที่สำคัญมากๆร่างกายเราขาดไม่ได้ ใครที่2ระบบนี้บกพร่องไป จะเกิดปัญหาครับทุกท่าน จะอ่อนแอจะติดเชื้อจะเป็นโรค จะดูแก่กว่าวัยจะอายุสั้น จะเป็นโรคเรื้อรังได้ง่าย ระบบนั้นก็คือระบบแรกคือระบบปกป้องร่างกายโดยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งผมไม่ลงลึกให้ฟังคร่าวๆแค่ชื่อว่ามี2กลุ่ม ร่างกายสร้างเองจากภายใน ก็คือพวกกลุ่ม SOD Superoxide Dismutase Catalase Glutathione Peroxidase อย่างนั้น แล้วก็ระบบที่เราได้รับจากผักผลไม้ เช่น วิตามิน C วิตามิน E CoQ เอนไซม์ Q10 อย่างนี้เป็นต้น นี่คือกลุ่มนี้ นะฮะกลุ่มที่2ซึ่งสำคัญมากเลยในระบบปกป้องร่างกายเราก็คือเรื่องของ ระบบภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันเรามีอยู่2ระบบใหญ่ๆ หนึ่งก็คือภูมิคุ้มกันที่มันมาพร้อมเรามาตั้งแต่กำเนิดรับจากพ่อจากแม่มา อะไรบ้างล่ะ ผิวหนังเราครับ เห็นไหมว่าเราเป็นโดนมีดบาดเป็นแผล เราจะติดเชื้อง่ายใช่ไหมครับ เยื่อบุตาเราน้ำตาเราน้ำลายเรากรดในกระเพาะนะช่องคลอดอย่างเงี้ยเป็นต้น ระบบน้ำย่อยหรือเอนไซม์ต่างๆคือกระบวนการที่เราได้รับมาจากแต่กำเนิด ซึ่งระบบนี้มันจะทำ ปกป้องร่างกายเราเสมือนนะฮะ ที่ผมใช้รูปกำแพงเมืองจีนมาเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพว่าเหมือนเราไปซื้อบ้านจัดสรร บริเวณรอบบ้านจัดสรรก็จะมีรั้วรอบขอบชิด มีรปภ.หมู่บ้านรปภ.อยู่หน้าป้อมยามคอยสำรวจตรวจตาว่าเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่ลูกบ้านเนาะไม่มีรถไม่มี คนในลูกบ้านแน่ๆไม่ให้เข้าไม่ให้ผ่านนั้นรปภ.ก็จะทำการสำรวจว่าเอ๊ะมีขโมยขโจรคนแปลกหน้าจะเข้าในหมู่บ้านหรือเปล่าเพื่อกันความปลอดภัยให้เราอันนี้เขาเรียกว่าเป็นระบบที่เราได้รับมาแต่กำเนิด ระบบอันที่สองนะครับก็คือว่าเริ่มมาสร้างหลังจากที่เราได้รับสิ่งกระตุ้นแวดล้อมต่างๆโดยเฉพาะเชื้อโรคพวกแบคทีเรียพวกไวรัสต่างๆอย่างทุกวันนี้ไวรัสกลายพันธุ์กันเยอะดังนั้นจะเห็นว่าใครก็ตามที่ระบบปกป้องร่างกายไม่ว่าจะเป็น B lymphocyte T lymphocyte เราถึงต้องไปฉีดวัคซีนนะครับ เราไปฉีดวัคซีนเพื่อส่วนหนึ่งเราจะสร้างภูมิขึ้นมาไว้รอ นะฮะนั้นเวลาคนไข้ที่เป็นโรคจะต้องไปเข้ายาเคมีบำบัด ต่อมไทมัสแกลนมีปัญหา ไขกระดูกทำงานน้อยไปได้รับยาเคมีบำบัดหรือเป็นโรคไขกระดูกฝ่อหรือติดเชื้อ ได้รับสารเคมีมาก นะโรงงานผลิตภูมิคุ้มกันออกมาไม่เพียงพอเม็ดเลือดขาวผลิตออกมาไม่เพียงพอ ประสิทธิภาพไม่ดีพอก็จะเกิดปัญหาการติดเชื้อได้เช่นคนไข้ที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีเช่นคนไข้เป็นโรค HIV หรือโรคเอดส์นะครับพวกนี้จะไป เบียดบังหรือบดบังการทำงานประสิทธิภาพของเซลล์เม็ดเลือดขาว ดังนั้น เหมือนคุณปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับ เขาโดนแมงมุมกัดเนาะเขาก็ได้รับเป็นสไปเดอร์แมน นั้นระบบนี้ก็คือมันจะถูกมาเร้าให้เกิดประสิทธิภาพในภายหลัง ไม่ลงลึกนะครับเอาเป็นว่าง่ายๆว่า หากเราจะแข็งแรง รั้วโครงการจะต้องดีรปภ.จะต้องเข้มแข็ง นะฮะเหมือนมีตำรวจทหารกำลังตำรวจทหารต้องมากพอขณะเดียวกันตำรวจทหารนั้นจะต้องมีอาวุธครบมือใช้อาวุธเป็นเมื่อมีข้าศึกศัตรูจะมาลุกลาน ก็คือสุขภาพร่างกายตัวเองเอาประมาณนี้ฉะนั้นในการศึกษาวิจัยที่ผ่านมานอกจากการที่จะพยายามทำให้เราแข็งแรงโดยหลัก4อแล้วเนี่ย เวลาร่างกายเราจะได้รับสิ่งกระทบต่างๆนานาเรา จะต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ปริมาณและประสิทธิภาพมากพอ keyword อยู่ตรงนี้ครับ ต้องทั้งปริมาณ และ ประสิทธิภาพมากพอเป็นทหารอย่างเดียวใช้อาวุธไม่เป็น หรือวิ่งไม่แข็งแรง สู้ข้าศึกได้ปะครับ ไม่ได้ ทหารจะต้องเยอะๆเผื่อข้าศึกมาเป็นหมู่คณะมาเป็นกองทัพ ขณะเดียวกันจะต้องใช้อาวุธเนี่ยคือเรื่องของภูมิคุ้มกันของร่างกายนั้นจึงมีงานค้นคว้าวิจัยว่าเอ๊ะจะมีวิธีใดเนาะที่จะสามารถทำให้ภูมิเรามัน spark ขึ้นมาทำให้มีภูมิขึ้นมาเพื่อจะเป็นกำลังสำรอง หน่วยเอาไว้อารักขา สุขภาพร่างกายเรา ฉะนั้น 2,000 ปีที่ผ่านมาเนี่ย 2,000 กว่าปีในทั้งศาสตร์จีนศาสตร์ตะวันตกนะฮะศาสตร์ตะวันออกศาสตร์ตะวันตกก็มีการใช้สมุนไพรหลายตัวพบว่าทุกท่านครับมีสารตัวหนึ่งที่สำคัญมากที่ออกฤทธิ์ในการกระตุ้นและ spark การทำงานของภูมิ นั่นก็คือเจ้าเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนคืออะไรเขาคือหนึ่งในอาหารหลัก5หมู่แล้วนะคือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเป็นสายน้ำตาลครับที่มาต่อกัน ต่อกันเป็นแถวยาวต่อกันมีกิ่งมีก้าน ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันเราอะครับแตกต่างกันไปเจ้าเบต้ากลูแคนนี้มีความสำคัญตรงนี้ทุกท่าน ช่วยทำให้กระตุ้นการสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันขึ้นมาและทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเรานั้นนะฮะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ก็เปรียบเหมือนกำลังทหารตำรวจเต็มเลยแล้วก็ใช้อาวุธเก่ง พบในไหนล่ะ ในแบคทีเรียในข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่นะครับในยีสต์ที่ใช้ทำขนมปังแล้วก็ในเชื้อราในเห็ดนะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังว่ามีประสิทธิภาพที่สำคัญ2อย่าง2ประเด็นหลักๆนะฮะคือเพิ่มจำนวนและประสิทธิภาพ ที่ผ่านมาเนี่ยในต่างประเทศก็มีงานวิจัยหลากหลายมากเลยครับว่า เมื่อใช้เบต้ากลูแคนเข้าไปแล้วเนี่ยเกิดประสิทธิภาพอะไรบ้างนี่ผมยกตัวอย่างให้เห็นในงานวิจัยบางอย่างนะครับที่จะมาให้เราได้เห็นข้อมูลนะฮะว่าเอ๊ะมีงานวิจัยอะไรบอกไว้ไหมว่าภูมิคุ้มกันเป็นยังไงอย่างยกตัวอย่างงานวิจัยนี้ทดสอบนักกีฬา50ท่านนักกีฬา50คนนี้ทานสารเบต้ากลูแคนนะฮะเป็นระยะเวลา3เดือน นักกีฬาแข็งแรงไหมครับ แข็งแรงนะฮะแต่พอช่วงหลังพักจากการแข่งขัน ช่วงแข่งขันนี้เขาจะออกกำลังถึงขีดสุดครับเรียกว่าเลเวล10แต่พอแข่งงานเสร็จปุ๊บเห็นว่านักกีฬาส่วนหนึ่งไม่สบายปวดกล้ามเนื้อกล้ามตัวเป็นหวัดติดเชื้อง่าย ดังนั้นนี่ก็เลยมีการทดลองนี้สิว่าเอ๊ะนักกีฬาหลังระยะพักฟื้นหลังแข่งแล้วเนี่ย เป็นหวัดง่ายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับนักกีฬาพบว่าในกลุ่มที่ใช้ยาหลอกเนี่ยที่เรียกว่าเป็นพลาซิโบกับกลุ่มที่ได้รับเบต้ากลูแคนเป็นระยะเวลา3เดือนเนี่ย พบว่านักกีฬาเหล่านี้ฮะอุบัติการณ์การเกิดการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนต้นลดลงอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็เพิ่มปริมาณเม็ดเลือดขาวที่จะออกฤทธิ์ในการต้านเชื้อโรคนะครับ มีงานอีกการวิจัยหนึ่งฮะทดลองในคนไข้ที่เป็นมะเร็งแต่ระยะ2ถึงระยะที่4ระยะที่4นี้แปลว่าเป็นระยะลุกลามนะครับมีระยะกระจายละ อายุระหว่าง 22-57 ปีนะครับรับประทานเบต้ากลูแคนต่อเนื่องกัน50วัน ผลเป็นอย่างนี้ครับพบว่าในเคสที่เป็นมะเร็งตับเนี่ย อันนี้เขามีการใช้ร่วมกับยาเคมีบำบัดด้วยนะครับ เพราะว่าทำให้ผู้ป่วยในขนาดของก้อนและอาการทางคลินิกต่างๆความเหนื่อยเพลียล้าความสดชื่นกินข้าวได้นอนหลับพวกนี้ฮะ ในมะเร็งตับดีขึ้นถึงประมาณ50กว่า 60% นะครับมะเร็งเต้านมเกือบ 70% มะเร็งปอด60กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มะเร็งเม็ดเลือดขาวลูคีเมียดีขึ้นอยู่ที่ช่วงประมาณ 20% และจะพบว่าเวลาใช้สารเบต้ากลูแคน ใน ร่วมกับยาเคมีบำบัด เพราะว่าภูมิคุ้มกันของคนไข้ครับเพิ่มขึ้นประมาณ เกือบเท่าครึ่งเลยนะครับเยอะจริงๆนั้นจะเห็นว่าเบต้ากลูแคนในงานวิจัยหลายๆที่เนี่ยมีการเพิ่ม ฤทธิ์ต้านเนื้องอกคือช่วยป้องกันด้วยระดับหนึ่งเขาเรียก anti tumor activity เราป้องกันการเกิดนะช่วยนะในเรื่องของการแพร่กระจายป้องกันการแพร่กระจายด้วยนะครับ ในคนไข้เบาหวานล่ะในคนไข้ NCD ล่ะเป็นยังไงบ้าง ผู้ป่วยเบาหวาน type ที่2นะครับเป็นชนิดที่2ที่ได้รับสารเบต้ากลูแคนต่อเนื่องกันเบต้ากลูแคนนี่เอามาจากเห็ดหลินจือด้วยนะครับต่อเนื่องไป12สัปดาห์คือประมาณ3เดือนนะครับเพราะว่าระดับน้ำตาลในเลือดของไข้กลุ่มนี้หลังรับประทานอาหารลดลงอย่างชัดเจนนะครับเขามีการทดลองในหนูด้วยครับเอาหนูทดลองมา40ตัว นะครับแบ่งเป็น2กลุ่ม ก็เลี้ยงให้อ้วนทั้ง2กลุ่มนั่นแหละครับกลุ่มหนึ่งไม่ได้เบต้ากลูแคนอีกกลุ่มหนึ่งได้เบต้ากลูแคนนะครับใน ผงเห็ดชิตาเกะซึ่งมีเบต้ากลูแคนในปริมาณที่สูงพบว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับเบต้ากลูแคนจากเห็ดเนี่ยฮะมวลไขมันเยอะขึ้นในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งของหนูที่ได้รับสารเบต้ากลูแคนเนี่ยมวลไขมันลดลงเพราะมันสามารถที่จะมา apply ได้เช่นเดียวกันว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าในคนที่มีปัญหาเรื่องโรค NCD ไขมันเกินน้ำหนักเกินมวลไขมันเกินนะอันนี้ก็อาจจะต้องรองานวิจัยในคนเป็นลำดับต่อไปนะยังมีการทดลองในสัตว์เราเรียบร้อยนะครับ USANA เป็นแบรนด์ที่แตกต่างจากท้องตลาดทั่วๆไปนั้นเวลาเรากลับไปลองไป search ดูครับเบต้ากลูแคนนี้มีหลายยี่ห้อเหลือเกินที่เคลมว่ากระตุ้นการสร้างและก็ฟื้นฟูภูมิคุ้มกันของร่างกาย ข้อมูลของ USANA นะทุ่มงานวิจัยกับทางวิทยาศาสตร์เนี่ยประมาณ300ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ใช้การ วิจัยที่ทางวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจนเป็นมาตรฐานระดับยามีมาตรฐานชั้นสูงซึ่งได้กล่าวไปแล้ว สำคัญตรงนี้ครับ เป็นสูตร 4 in 1 น้อยน้อยนักของบริษัทอาหารเสริมที่มีเบต้ากลูแคน จะใช้ส่วนประกอบที่หลากหลายที่เข้มข้นมากพอขนาดนี้ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางยีสต์ขนมปัง หรือจากแบคทีเรียหรือจากเห็ดอันใดอันหนึ่งอย่างนี้ครับแต่USANA เราเนื่องจากว่าการวิจัยค้นคว้า ที่อิงกับทางวิทยาศาสตร์เป็นหลักพบว่าการที่ต้องใส่เข้าไป4อย่างนี้ครับ 4 in 1 เนี่ยได้ประสิทธิภาพที่ชัดเจนมากเลย4อย่างนี้อะไรบ้าง 1 ก็คือ ใช้เห็ดชิตาเกะ ซึ่งเห็ดชิตาเกะเองเนี่ยเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ของเบต้ากลูแคน อันที่2ก็คือการใช้เห็ดหลินจือซึ่งเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ของเบต้ากลูแคนที่มีประสิทธิภาพสูงเช่นกันในการที่จะออกฤทธิ์ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันและประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกัน แล้วก็อันที่ 3 ใช้สารสกัดจากยีสต์ขนมปัง ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงมาก 3 combination 3 ส่วนนี้ตอบสนองในการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และที่สำคัญทุกท่านครับ ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยฮะไม่ได้มีแค่ว่าจะต้องใช้เบต้ากลูแคนนะครับ มันจะต้องมีตัวประกอบสำคัญ นั่นก็คือ zinc คือสังกะสี หากผมจะเปรียบครับ เหมือนรั้วบ้านเรา การเอาอิฐบล็อกมาเรียงกันเป็นก้อนๆก้อนๆเป็นกำแพงได้เนี่ย ที่จะมีประสิทธิภาพดีพอจะต้องมีตัวประสานอิฐ ตัวยาแนว zinc คือสังกะสีออกฤทธิ์ประมาณนั้น สังกะสีขาดแล้วภูมิคุ้มกันต่ำมาก เห็นว่าใครขาดสังกะสีผิวหนัง จะแห้งกร้านเป็นแผลร้อนในบ่อยๆนะภูมิคุ้มกันไม่ดีเป็นหวัดบ่อยๆนั้น zinc ยังมีประโยชน์มากๆเลย โดยสรุปครับทุกท่านครับ เวลาเราจะแข็งแรง เราต้องตามหลัก4 ออาหารออกกำลังกายอารมณ์อบายมุข ประเด็นเรื่องของภูมิคุ้มกันเราเป็นโล่คุ้มกันสุขภาพเราที่สำคัญมากๆ ขาดไม่ได้ USANA จัดหา ตัวสร้างภูมิคุ้มกันเราอย่างเต็มประสิทธิภาพ ตามรูปที่โชว์นี้จะเห็นว่าหากเราต้องการภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนต้น เวลาเนี่ยจะเข้าอากาศหนาวแล้วครับ ปลายฝนต้นหนาวเชื้อไวรัสมาแล้ว เบต้ากลูแคนโปรกลูคามูนของ USANA เป็นตัวที่ดีไซน์ออกมา 4 in 1 ประกอบด้วยสารประกอบสำคัญ 4 อย่างอะไรบ้างนะครับ เห็ดหลินจือ เห็ดชิตาเกะ ยีสต์ขนมปัง สารสกัด แล้วก็สังกะสี เป็นเบต้ากลูแคนบวกสังกะสี เป็นแหล่งเบต้ากลูแคนที่มาจากแหล่งธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพ หากเราจะต้องการดูแลภูมิคุ้มกันภายใน ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันทั้งระบบ ดังนั้นตามภาพนี้ครับ โปรกลูคามูน เซลเซนเชียล โปรฟลาวานอล โปรไบโอติก และไบโอเมก้า เป็นตัวหลักและกุญแจสำคัญในการที่ทำให้ทุกท่านแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัย มีภูมิคุ้มกันที่ดีที่เราจะได้ใช้ชีวิตและดูแลคนที่เรารัก หวังใจเหลือเกินว่าถ้าทุกท่านได้ใช้แล้ววันหน้าวันหลังเราจะได้มีโอกาสมาแบ่งปันว่าสุขภาพเราเปลี่ยนไปยังไง และเราจะได้ใช้โอกาสสุขภาพของเรา บอกต่อไปยังเพื่อนบ้านเราคนที่ทำงานเรา ให้เขาได้รับโอกาสที่ดี ในการสร้างภูมิคุ้มกันและดูแลสุขภาพของคนที่เขารักเช่นกันครับ ขอบคุณครับ
ชีวิตเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ใช่ว่าคุณต้องรั้งให้ช้าลง คุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่คุณต้องเผชิญในแต่ละวัน และคุณไม่อาจปล่อยให้ร่างกายของคุณไม่สมบูรณ์ได้ แต่บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันก็อาจไม่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วตามที่ต้องการทำให้ร่างกายอ่อนแอในขณะที่คุณต้องการสุขภาพที่ดีที่สุด USANA จึงได้คิดค้นผลิตภัณฑ์โปรกลูคามูน โดยนำวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มาผสมผสานกับภูมิปัญญาของชาวจีนโบราณ มีการบอกเล่ากันมายาวนานเกี่ยวกับเห็ดหลินจือและเห็ดหอม ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความอมตะและชีวิตอันยืนยาว องค์จักรพรรดิหลายยุคหลายสมัย ส่งกองกำลังออกค้นหาเห็ดเหล่านี้ เพื่อนำมาใช้เป็นอาหารบำรุงกำลัง ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเพราะเหตุใด เบต้ากลูแคน โมเลกุลทรงพลังซึ่งเกาะยึดกับเซลล์ภูมิคุ้มกัน และช่วยปลดล็อกความสามารถของเซลล์ในการปกป้องคุ้มกัน เพื่อให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างเต็มที่ เซลล์ภูมิคุ้มกันจำเป็นต้องได้รับสัญญาณหลายชนิดจากผู้บุกรุกร่างกาย เบต้ากลูแคนทำหน้าที่เป็นสัญญาณชนิดหนึ่ง โปรกลูคามูนทำงานโดยเตรียมการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันก่อนที่จะตรวจพบภัยคุกคาม ช่วยให้คุณพร้อมรับมือกับความเครียดในแต่ละวัน สารประกอบ Intelligence Beta Glucan ในโปรกลูคามูนประกอบด้วย เห็ดหลินจือออร์แกนิกที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและเห็ดหอม และยีสต์ธรรมชาติในรูปแบบพิเศษที่รับรองในผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์มูลค่า 300 ล้านดอลลาร์ว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ และสังกะสีซึ่งเป็นส่วนสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เสริมสร้างร่างกายเพื่อเผชิญกับความท้าทายและความเครียดในชีวิตแต่ละวันด้วยโปรกลูคามูนที่เราผลิตจากสิ่งที่ดีที่สุดของเรา เพราะเรารู้ว่าคุณต้องการสุขภาพที่ดีที่สุดเพื่อการดำเนินชีวิตในทุกๆวัน มาร่วมกับผู้คนนับล้านทั่วโลกรวมทั้งนักกีฬาชั้นนำหลายพันคน ที่มอบความไว้วางใจในการดูแลสุขภาพของพวกเขาให้กับผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้านโภชนาการส่วนบุคคล USANA